ช่องของเราได้นำคาถาบูชาไอ้ไข่ อธิษฐานขอพร ให้จุดธูป3ดอก สวดคาถาบูชา แล้วขอพรด้วยจิตแน่วแน่ แนะนำให้ขอทีละเรื่อง และบอกกล่าวให้ชัดเจน ไม่คลุมเครือ เช่น ถ้าอยากขอให้รวย ก็บอกเจาะจงไปเลยว่าอยากให้มีรายได้เท่าไหร่ เป็นต้น วิธีบูชาไอ้ไข่ วัดเจดีย์ ตามขั้นตอนดังนี้ 1. กราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ ขั้นตอนที่2 นมัสการพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขั้นตอนที่3 อธิษฐานเรียกชื่อไอ้ไข่วัดเจดีย์ และกล่าวคาถาดังนี้ อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเทโร ลาภะลาภา ภวันตุเม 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 อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเทโร ลาภะลาภาภวันตุเม อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์จะมหาเทโร ลาภะลาภาภวันตุเม เมื่อเรียบร้อยแล้ว ตั้งใจขอพรไอ้ไข่ ตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยแรงศรัทธา อะไรก็สมหวัง ไอ้ไข่วัดเจดีย์จะประทานพรให้คุณสมปรารถนาทุกประการ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ